อาจารย์เสฐียรพงษ์วรรณปก
ค่ะ
รู้จักใช่ไหม
ค่ะ เป็นนักศาสนาเขาเรียกว่าเป็นผู้เก่งด้านศาสนาราชบัณฑิต
เป็น นักภาษาศาสตร์ศาสนาวิทยาผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนา
ค่ะ ใช่
บาลีสันสกฤตเพราะอาจารย์นี่บวชเป็นสามเณรแล้วก็เป็นสามเณร
ค่ะ
เป็นสามเณรปริญญา
เก้า
เก้า
รูปแรกในรัชกาลที่เก้า
ประโยค ใช่
ค่ะ
นะครับที่ที่คือเก่งมากนะและอาจารย์ได้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์
ต่างประเทศเนาะ
สหรัฐอเมริกาเอ้ยโทษที ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะ
ได้ทุนขณะที่เป็นสามเณรแล้วก็ไปเรียนกลับมานะคะ
ใช่ เป็นคนเก่งมากครับอาจารย์ครับเมื่อ่ก่อนเนี่ยตอนที่อาจารย์แข็งแรงแข็งแรงเนี่ยผมสัมภาษณ์อาจารย์บ่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องราวทางศาสนาเนี่ยต้องถามอาจารย์เลยนะเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับอะไรเนี้ยต้องถามอาจารย์
ใช ค่ะ
อาจารย์เป็นคนกุดรังนะครับ อำเภอกุดรังบรบือปัจจุบัน
อืม
นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านเสียชีวิตตั้งศพสวดที่วัดตรีทศเทพนะครับ เป็นเวลาห้าวันแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเก็บศพไปร้อยวัน
ค่ะ
นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอาจารย์เสฐียรพงษ์วรรณปกด้วยนะครับนี่ถือว่า เป็นบุคลากรที่สำคัญคนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ
ปูชนียบุคคลนะคะของประเทศด้านศาสนา
ใช่เป็นปูชนียบุคคลนะ ครับ
ค่ะ
ช่วงหลังๆท่านก็เจ็บป่วยนะท่านเจ็บป่วยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มา
ค่ะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวานนี้นะครับตอนเย็นๆค่ำๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เสียใจกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวของอาจารย์ครับอืม
ค่ะ